อ่ะแล้วแต่ละคนรับบทเป็นแบบว่าบาปไหนบ้างในในเจ็ดบาปนี้ของเรา
เริ่มจากฉันไหม ฉันได้
ได้
ได้ โอเค ค่ะ ก็เริ่มจากเราแล้วกันค่ะ เอ่มเราได้บาปเป็น lust ค่ะ ใช่ ก็คือเป็นเรื่องของเอ่มเรื่องของตัณหาราคะอะไรพวกเนี้ยค่ะ ซึ่งเอ่อในโจทย์ที่วางเอาไว้ก็คือด้วยความพอเป็น lust ปุ๊บเนี่ย คนก็จะมองว่าแบบ เฮ้ย you ต้องการมากไปหรือเปล่า you need มากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าในท้ายที่สุดอะตอนที่ลอกแท็กออกมา มันมันแค่เหตุผลของการเป็นสิ่งสิ่งเนี้ย การเป็นคนคนเนี้ย ก็คือการบอกว่า I'm just a human ค่ะ มันเป็นเรื่องแบบเรื่องธรรมชาติอะมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีอะไรเงี้ย อันนี้ของใน part ของหนูค่ะ
ค่ะ ของโจต่อเลยละกันค่ะ ก็ของโจจะเป็นเอ่อ sloth ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นเกี่ยวกับเป็นเกียจคร้านแบบว่าไม่ยอมทำอะไร เอาแต่แบบว่านอนแล้วก็ให้ทุกคนรอบตัวเหนื่อยเพื่อที่จะทำงานแทนเราแบบว่าเกียจคร้านไม่ยอมทำอะไรค่ะ แต่พอเปิดแท็กออกมาเนี่ยมันจะเป็น having just having me time ค่ะ ก็คือก็แค่ให้ให้เวลากับตัวเองบ้าง ยอมให้ตัวเองได้พักผ่อนได้ใช้เวลาของตัวเองบ้างค่ะ
ค่ะ ของออมนะคะ ออมจะได้เป็น envy ค่ะ หรือว่าริษยา ก็คือในซีนของออมเนี่ยก็เหมือนแบบว่า เราเห็นคนอื่นดีไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะด้วยในฉากของออมก็จะมีแบบเป็นหุ่นเยอะๆ เป็นหุ่นแล้วก็ใส่วิกเหมือนกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเห็นคนอื่นสวยแบบนี้ไม่ได้ เห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้ คนนี้มีเราต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณว่า แล้วก็โดนแบบโดนคนอื่นตัดสินว่าเรามันเป็นตัวขี้อิจฉา อืม แต่ว่าพอเราลอกแท็กออกมาก็คือ deserve the best ก็แบบ เราก็แค่อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกัน ฉันก็สมควรได้รับเหมือนกันค่ะแฮนนาแฮนมีคนดีคนเดิมไป
ของแฮนน่านะคะจะเป็นคำว่า ego ค่ะคำว่า ego ก็คือแบบว่าต้องเป็น number one ต้องสูงส่ง ทุกคนจะต้องให้ความสนใจกับฉัน ฉันจะต้องดีต้องเด่นในทุกๆอย่าง แต่ว่าพอเปิดแท็กออกมานะคะ มันคือความ successful ก็คือการประสบผลสำเร็จ ที่เธอเห็นว่าฉัน ego ที่เธอเห็นว่าฉันสูงส่ง คือความเป็นจริงแล้วฉันอะพยายามหนักมาก กว่าที่ฉันจะมาอยู่จุดนี้ แล้วก็ฉันแค่ประสบผลสำเร็จทำไมหรอ <laughs> ฉันประสบผลสำเร็จไม่ได้เลยหรือไง คนภายนอกอาจจะมองว่าเราแบบอยากเป็น number one เราจะต้องเชิดชูหน้า แต่ความเป็นจริงแล้ว เราพยายามหนักมากกว่าที่เราจะมาอยู่จุดนี้ขอบคุณ
<laughs> เย้
Very good.
Good job.
อ่ะก็ต่อไปของพันนะคะ ของพันน่ะได้เป็นวาดซึ่งแปลว่าแบบความแค้นความโกรธเคืองอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนแบบว่า พอตอนเราลอกแท็กออกมาใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเราแค่แบบ I'm no victim คือเราแค่ไม่อยากเป็นเหยื่อเฉยๆ ที่แบบว่าเราแค้นหรือว่าเราแบบว่า ดูโกรธเคืองบางทีมันเป็นเพราะว่า ก็เราไม่อยากเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ของหนูก็คือ นี่ค่ะทุกคน ก็คือจะเกี่ยวกับความตะกละก็คือการกินนั่นเองในซีนหนูก็จะแบบนั่งอยู่บนโต๊ะอาหาร แล้วก็กินอาหารทุกอย่าง ก็คือกินทุกอย่างบนโต๊ะเลย กินเยอะ กินเก่ง กินเร็วด้วยค่ะ ใช่ แต่ว่าพอลอกแท็กออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นเหตุผลของเราว่าทำไมเราถึงแบบกินเก่ง เราถึงกินได้เยอะขนาดนี้ ซึ่งความจริงแล้วก็คือเราก็แค่แบบเฉลิมฉลองให้กับตัวเอง มันคือความสุขของเรา เหมือนเราแบบกินแล้วเรามีความสุขค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อื
มีใครอยาก
อ่ะแล้ว
ม
พูดของ
ก็
แล้วของฝ้ายของฝ้ายที่ไม่มา
ก็พูดของฝ้าย ของอ่ะเดี๋ยวพันพูดของฝ้ายนะคะ ของฝ้ายเนี่ยก็จะเป็น greedy ขอเปิดโพยนิดนึงนะคะอ่ะ greed ซึ่งแปลว่าแบบความโลภอะไรพวกนี้
ค่ะคือ
แต่ว่าพอเราลอกแบบแถบออกมา ก็คือจริงๆแล้วเราเหมือนกับแค่แบบให้รางวัลตัวเองอะไร
ใช่
อื
ประมาณนี้
ฉัน
ม
ไปรับมา
ใช่ฉันสมควรได้รับ ก็แบบฉันมีเงินฉันก็เลยอ่ะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า และนี่แหละค่ะ เป็นบาปทั้งเจ็ดในคอนเซปต์ของเพลงข้อยกเว้นนี่